ก็คือตอนนี้พวกเราสองคนนะครับผมอยู่ที่เอออยู่ที่
ใช่ครับผม อยู่ที่งาน Kiss My Body นะครับผมใช่ก็
ใช่ครับผมก็
เราสาสามารถให้กำลังใจเราผ่านแท็ก
อืม
Kiss My Body X NetJames ใช่ปะ
ใช่ครับผมก็ฝากให้กำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมแล้วก็อ่ารอติดตามกันนะครับผมว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันนะครับผมเพราะว่าพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
วันนี้ตัวหอมพิเศษมีคนบอก
ใช่ครับเพราะว่าผมใช้กลิ่นฮอตตี้
ใช่ อ่าผมใช้กลิ่นเฟสอยู่แล้วระดับนี้
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
<laughs> ครับ
Kiss My
Body
เย่ โอเค
เอาละครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับเน็ตและ ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม่เสียบมันจะถูกไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริง
ช่วงพักผ่อนของเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบได้แบบว่าคือน่าจะเป็นสงกรานต์ปีแรกเลยที่เจมส์กับพี่เนทแล้วก็แบบพี่ๆในดูมันดีอะได้ไปเที่ยวกันอะไรแบบนี้ครับผมก็ก็เป็นประสบการณ์ที่ดี แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ให้มันผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ย
Okay, he told you about the experience on Songkran Day and
เนทเธอรู้ไหมเราชอบสีอะไรที่สุด
สีละโป
เปล่าสีเทา
ก็จบแล้ว
อยากบอกเฉยๆไม่มีอะไรเลย
อ๋อแบบ
อยากบอกเฉยๆแค่นั้นเลยไม่มีอะไร
โอเคไม่เป็นไร